ครับผมสำหรับหลายๆคนที่สอบถามมาว่ามีไหม ATV ที่ราคาไม่แพงมากแล้วคุ้มค่าคุ้มราคานี่เลยครับตัวนี้เลยครับเจ้า ATV X-Cross Commander สองร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับจากค่าย Klion นะครับตัวนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับและออปชันฟังก์ชันที่เขาให้มาค่อนข้างที่จะครบหมดทุกฟังก์ชันนะครับเกียร์อยู่ด้านบนนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์แบบสูบนอนนะครับใช้ใบพัดระบายความร้อนนะครับใบพัดตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับแล้วก็มี oil cooler ให้ด้วยนะครับออปชั่นมาให้ค่อนข้างครบจริงๆสำหรับเจ้า ATV คันนี้นะครับแล้วเครื่องยนต์แรงแรงเลยนะผมบอกเลยนะครับค่อนข้างแรงเลยทีเดียวแหละแล้วจุดเด่นก็คือเกียร์นะครับเกียร์ค่อนข้างเข้าง่ายและนุ่มนวลนะครับเกียร์เขาจะเข้าง่ายนะครับ นุ่มมากนะครับ นะครับนุ่มขับง่ายนะครับนี่ขับสบายนะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับ คือ แฮนด์ครับค่อนข้างที่จะเบาและเลี้ยวง่ายนะครับตัวนี้ control ง่ายนะครับและคล่องตัวนะครับสำหรับเจ้า Commander สองร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับเห็นไหมครับง่ายจริงนะครับตัวนี้หัวลาก ball joint อะไรมีมาให้ครบหมดเดินมาแบบดิจิตอลมาให้ครบนะครับคือฟังก์ชันมาให้ครบแบบพนักพิงหลังมีมาให้นั่งสองคนได้สบายๆนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะใครที่มองหา ATV ในราคาที่ไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทดีกว่านะครับอันนี้ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทแล้วก็มีโปรโมชั่นส่งให้ฟรีนะครับผมกระเป๋าหลังแบบนี้นะครับอยากได้ก็บอกนะครับเป็นพนักพิงหลังให้ได้นะครับไว้ไปไล่ไปเซเว่นเซเว่นอะไรก็สามารถใส่ของได้นะครับอันนี้แนะนำเลยครับสำหรับใครที่มองหา ATV ใช้งานอยู่แล้วตัวนี้บอกเลยว่าเครื่องยนต์ค่อนข้างแรงในรอบต้นค่อนข้างจี๊ดจ๊าดนะครับบอกเลยว่าคุ้มคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับเจ้า ATV Commander สองร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับผมตัวนี้นะครับผมอ่ะโอเคครับผมก็ใครที่มองหาที่บอกว่า ATV ไม่แพงที่ใช้ในการเกษตรในไร่ในสวนในฟาร์มนะตัวนี้ครับคุ้มผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับแนะนำครับ ATV Commander สองร้อยสิบ ซี ซี ครับผม